นายพิรมยนต์พันธ์ นายกเทศมนตรีตำบลปากคาด ในนามของคณะกรรมการจัดงาน และพี่น้องชาว อำเภอปากคาด ใคร่ขอขอบคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดงาน ประเพณีออกพรรษา บูชาบั้งไฟพญานาค ประจำวันปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันนี้ วัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้ หนึ่ง เพื่อเป็นการส่งเสริมและสืบสานประเพณีวัฒนธรรมของท้องถิ่น ให้คงอยู่ต่อไป สอง เพื่อสนับสนุน การท่องเที่ยว ของอำเภอปากคาด จังหวัดบึงกาฬ ในครั้งนี้ หนึ่ง นายทวีชินรงค์ นายอำเภอปากคาด สอง คณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลตำบลปากคาดที่อนุมัติงบประมาณในการจัดงาน แปดหมื่น บาทถ้วน สาม เจ้าหน้าที่ตำรวจจากสถานีตำรวจภูธรอำเภอปากคาดที่ให้กรุณามาอำนวยความสะดวกในการจัดความรักษาความสงบเรียบร้อยและจัดการจราจรในวันนี้ สี่ เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลปากคาด ห้า เจ้าหน้าที่อาสาสมัครรักษาดินแดน มูลนิธิกู้ชีพสว่างศรีวิไล หก ผู้นำชุมชนในเขตเทศบาลตำบลปากคาด พร้อมทั้งประชาชนในเขตเทศบาลปากคาดทั้ง สิบหก ชุมชน เจ็ด คณะครูนักเรียน ทีมนางรำอำเภอปากคาดและใกล้เคียง แปด หัวหน้าส่วนราชการพนักงานลูกจ้างเทศบาลตำบลปากคาดทุกท่าน เก้า หน่วยชลบรักษาความสงบ อปพล เขตเทศบาลตำบลปากคาดทุกท่าน บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอใคร่ขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธาน ได้ให้เกียรติพบปะผู้ร่วมงาน และกล่าวเปิดงานโครงการจัดงานประเพณีออกพรรษา บูชาบั้งไฟพญานาค ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อไปขอเรียนเชิญครับผม
ท่านสมาชิกสภาเทศบาล ตำบลปากคาด ท่านปลัดเทศบาล คณะเจ้าหน้าที่ ของเทศบาลตำบลปากคาดทุกท่าน เรียนท่านพันเอกศิวัฒน์วรคุปตานนท์ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรปากคาด ท่านสำรวยมีจินดา เกษตรอำเภอปากคาด ท่านรองผู้อำนวยการโรงเรียนปากคาดพิทยาคม พี่น้องประชาชนทั้ง จากอำเภอปากคาดและก็จาก จังหวัดต่างๆที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ นางรำที่สวยงาม ที่ยืนอยู่ต่อหน้า ณโอกาสนี้นะครับ ชาวต่างประเทศที่ได้มาร่วมกิจกรรม งานประเพณีออกพรรษาบูชาบั้งไฟพญานาคของเทศบาลตำบลปากคาดในวันนี้ วันนี้ก็ขอนำเรียนว่าผมรู้สึกเป็นเกียรติ และมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่หนึ่งก็ต้องขอขอบคุณทาง เทศบาลตำบลปากคาดโดยท่านนายกเทศมนตรี และก็สภาเทศบาล ที่ได้อนุมัติงบประมาณจำนวน แปดหมื่น บาทเพื่อ มาส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับ สร้างอาชีพสร้างรายได้ ในการท่องเที่ยวในครั้งนี้นะครับ แล้วก็นำความ ผาสุกความเป็นสิริมงคล มาสู่พี่น้องประชาชนทุกท่านที่จะได้ร่วมกันเป็น สักขีพยานในการที่จะได้ชม ปรากฏการณ์ บั้งไฟพญานาค หรืออาจจะถือว่าเป็น วินิหารนะครับ ให้เห็นเป็น ขวัญตาในค่ำคืนวันนี้นะครับ ซึ่งอีกไม่นานก็คงจะได้ ปรากฏ ต่อสายตาของทุกท่านนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณ ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องที่มานะครับ และก็ทางเทศบาลที่ได้จัดงานครั้งนี้ขึ้น พี่น้องประชาชนที่มาร่วมชมกิจกรรม นางรำนะครับ ทุกท่านที่มีส่วนร่วม แล้วก็หวังว่าท่านคงจะประสบความสำเร็จในการที่จะได้ชมปรากฏการณ์ บั้งไฟพญานาคในวันนี้ แล้วก็หลังจากที่ท่านได้ ชม ปรากฏการณ์นี้แล้วนะครับ ก็ขอให้ท่าน เดินทางกลับภูมิลำเนา โดยสวัสดิภาพนะครับ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอเปิดงาน ประเพณีออกพรรษา บูชาบั้งไฟพญานาค ของเทศบาลตำบลปากคาดประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งจัดณ ลานพญานาคเทศบาลตำบลปากคาดแห่งนี้ ณ โอกาสนี้ครับ ขอบคุณครับ
สู้นำคำหึงนมเกิงอัญชุลียังสีเกิง สัพพพลยองยิงสัพพสิ่งเลิศล้วนเครื่องไข่ครบถ้วนบรมวลลำ ลูกสิ่งได้แต่งปองนอบน้อมบูชา คานาคีสุขสถาพรผู้ขารำฟ้อนเล่นลายลีลายายงามยิ่งสิ่งสันควรสู้นำคำมิ่งรวย บัด สิทธิชัยโยกาภักขวาเป็นที่เพิงใสเลิงเลิงไหลอ่อนย่วยสิไหวยอมว่าป้องกัน หรือสากองทวนทั่วปาทวีสีสุโธนาคาปทุมมาเทวีไทย น้อมไกลใจถวายเสียงเสพสำเนียงงานทรง องค์นาคาพระทอนไทยให้ได้สิ่งว่าลำโด วันธนาน้อมพ้องพำมาลา ห้อยบุพามาลัยใส่มือปานมน้อม องค์เอกจอมมิ่งเงามวนเฮาได้สนเพิงเพิ่นสวยยานการสัวลอยบ่มีมอนว่าหันนี้ วาราการมือนี้สิไขต่อกระแสเสียงเคียงคู่บารมีองค์พระศรีสุโธเจ้า กับทั้งจอมมิ่งเงาปทุมมาเทวีทาน ขอให้สุขสาลานดังโพคำเกิงกง ปกคุ้มค่า ให้ เจริญ ให้เจริญเด้อ โอ้ย ละนา